สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรายการ
สวัสดีครับสกิดบันเทิงวันนี้อยู่กับมิกทองระยะครับวันนี้เรามีข่าวสนุกๆมาให้ชมกันนะครับ
Minecraft online ตอนนี้คุณก็อยู่เกม Minecraft นะครับ นี่เขาเสิร์ฟไม่เอาจ้ะ
แม้ละครยายกัลยาจะลาจอไปแล้วแต่ความน่ารักของคู่จิ้นไมค์ภัทรเดชและโบเมลดายังไม่จางหายค่ะเพราะหนุ่มไมค์เขาก็ยังเฝ้าหน้าจอรอชมบทบาทสาวแก่นเซียวละเมียนจากคาดเชือกของนางเอกคู่ขวัญที่สลัดมาดหอมน้ำแบบไม่เหลือเค้าเดิมและยังแอบหยอดคำแซวว่าบทละเมียนเนี่ยคล้ายๆชีวิตจริงของสาวโบไม่น้อยเลยนะจ๊ะ
นี่ครับ คือแท็บเล็ตที่ผมใช้ถ่ายคลิปนะครับ นี่เป็นไงผมเล่นเกมแป๊บนึงนะ ตกแล้วเองแล้วนี่
ดูอยู่น่ารักดีครับแต่งตัวเป็นนักเรียน
ผมไปขุดเพชรได้มานะครับ
อาจจะมีทะเลาะกับ
ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
พระเอกด้วย
ขุดจน pickaxe เลยขี้แดง
ใช่
เหรอมีจูบป่ะมีจูบป่ะ
เอ้ยเผานี้ดิแป๊บนึง
ยังไม่รู้เลยค่ะไม่รู้
ห้ามมีนะห้ามมีนะ นั่นแหละ
อร่อยดีเนี้ย
พูดไปงั้นแหละงั้นผมก็ฝากติดตามน้องด้วยนะครับคาดเชือกครับผม
potato เอ้ยใช่เลย
ของพี่ไม้อะไรคะ
ไม้รักแฟนแค้นครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
potato ทอด
ย้ำชัดๆนะคะคืนนี้ละเมียนพร้อมรายงานตัวในคาดเชือกเสนอให้ชมเป็นตอนแรกค่ะ
เนี่ยเอาทองไปข้าจะเผาทอง ผมจะดา
ละครหลานสาวนิรนามใกล้จะลาจอแล้วงานนี้พระเอกหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์ไม่รอช้าได้ทีหยอดคำหวานแกมอ้อนเล็กๆส่งตรงถึงผู้จัดเจสพรพรหมจากค่าย 59 มาแชร์จบเรื่องนี้แล้วอย่าลืมพระเอกคนนี้นะคะ
ม้ามาเฮ้ย อี fuck you โอเค เอ้ยเดี๋ยวถ้าพี่แองหมดแล้วตูจะเข้าบ้านไง เราทำงี้ไว้ก่อน ไป
เท่านั้นยังไม่พอเขาเล่าถึงความผูกพันกับทีมงานค่ายนี้ว่าดีมากๆเพราะร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วปากหวานจริงๆนะคะก๊อฟ
ผมรู้ครับผมอัดได้กี่ นาทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหลกแหลก ผมรู้ละผมอัดได้ 14 นาที
เราแบกันไปเยอะฮะพูดง่ายครับพูดง่าย เรารักกันมาก
เฮ้ย
เรายังจะเจอกันอีกครับเดี๋ยวก็เจอกันอีก
เฮ้ยเดี๋ยว ตอนเอ้ยเอ้ยอันนั้นเราอยู่ไหนเนี่ย
ก็เหมือนพี่เจเป็นพี่ชายคนหนึ่ง
ที่ตัดไม้
มีอะไรผมผิดผมถูกอะไร
ถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร
เถียงกันหากันว่า
ผมไม่ได้สร้างบ้านหรอครับเนี่ย บ้านผม
พี่เจฟทำงาน
เป็นไง บ้านทำจากวอลลุ่ม <laughs> ถามว่า
อย่าเรื่องผี
ถ้าผมผจญภัยผมจะลืมทางกลับบ้านไหม ลืมครับ
ขนาดนี้ตำแหน่งพระเอกตัวหลักค่ายจะไปไหนได้ล่ะคะ
ไม่เป็นไรตอนนี้ผมไม่ลืมละรู้ป่ะทำไม
รอชมหลานสาวนิรนามพรุ่งนี้เสนอให้ชมเป็นตอนจบแล้วค่ะ
ผมสร้างสัญลักษณ์ไว้แล้ว เดี๋ยวเรา
วันนี้สกิดบันเทิงลาไปก่อนครับ
นี่ผมสร้างสัญลักษณ์ไว้แล้ว คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์แป๊บหนึ่งไปนู้นกัน แกะดำอุ้ย ผมชอบสีดำ แป๊บหนึ่ง คุณผู้ชมครับ คิดว่าผมหันกลับไปบ้านผมจะเห็นไหม สัญลักษณ์ เห็นคำตอบคือนูน ถามว่าที่จริงผมทำเอ้ยผมจะบอกว่าที่จริงผมทำสูงนั้นอย่างเงี้ย
ไฟไหม้โรงงานที่นอนในอำเภอบางปะกงลมแรงจัดซ้ำเติมที่ไฟลุก
แต่ผมลงมาแล้วผมตายผมเลยใช้มือขุด ขุดลงมาโอ้โห
ชาวบ้านที่มากัน
ตรงนู้นนะขึ้นไปอะลงมาเหลือครึ่งหัวใจ
หนีตายอลหม่าน กระบะขับหลบจักรยานยนต์พุ่งชนร้านข้าวแกงกลิ่นขนุนเจ้าของร้านสาหัสแม่ค้าอ่วมจุกเจอน้ำร้อนตะคอกลวกเข้าที่บาด
โห หัวใจอันเดียวเหลือครึ่งหัวใจเลยอะ สูงโคตรโคตรขนาดเกาะยังไม่อยู่ดูดิครับ เกาะกะกะ ขอคาคาคู
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่7ข่าวเด่นกับช่วงเวลาที่เราคัดข่าวเด่นให้คุณได้ทราบก่อนใครค่ะวันนี้พบกับเรา2 คนนะคะคุณช่อฟ้าและดิฉันสิริกุลคนข่าวของคุณค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตที่นอน
แต่ว่าผ มขึ้นมายังไง ผมลงไปแล้วผมจำทางขึ้นไม่ได้ อยากถามว่าผมขึ้นมาไง ถาม creeper ไหมครับ รอเล่น ผมขึ้นมาทางนู้นนู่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 น
ในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะไฟนั้นลุกโหมอย่างรวดเร็วเพราะว่าภายในมีโฟมสำหรับผลิตที่น่อนซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีถังแก๊สอีก40ถังอยู่ภายในโรงงานด้วยนะคะทางผู้สื่อข่าวของเรารายงานเพิ่มเติมค่ะว่ามีเปลวแก๊สโลหะออกมาเป็นระยะระยะด้วยนะคะ
แป๊บหนึ่ง นู น นู่น ไกลนู่นเลย ถามว่าผมทำไมถึงหาบ้านเจอ ผม สร้างสัญลักษณ์ไว้แล้วตั้งนานแล้วเหรอไม่ใช่ครับเพิ่งสร้าง
ที่เกิดเหตุนะ
เพิ่งสร้างต่อไปโลตัสอะ ผมเพิ่งเจอเพชรต่อไปโลตัสด้วย อุ้ยเยอะเลยอะ ไปไปไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่เฟอร์นิเจอร์ ไม่ครบเซต เอา เชื้อเพลิงหมด
สำหรับโรงงานนี้นะคะ
เชื้อเพลิงก็มีนี้นี่หว่าแล้วทำไมตูไม่ใช้ฟ้า โอ้ย what the fuck ซา ยาราไนกา ปะปะปะละละกาตายาราไนกาซาซา ยาราไนกายาราไนกาเฮ้ย
ระยะค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงถึง20คันในการฉีดควบคุมเพลิงนานเกือบ2ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เบื้องต้นค่ะคาดว่า
อันนี้เสร็จพอดี
ประมาณ5ล้านบาทส่วนสาเหตุ
ใช่ด้วย
การตรวจสอบนะคะ
ต้นไม้ตัวไปทำอะไร
คนนั้นปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวนะมีทองแล้วเอ้ยคำนี้ได้แล้วเหรอ เฮ้ยเจ๋งเป็ดว่าแต่มันทำอะไรได้วะ มันทำอะไรได้อะครับคุณผู้ชม ไอ้ที่ตอนนี้ผมอยากทำอะไรมากที่สุดอะ ทาสิ บางคนบอกว่าอยากทำของเพชรให้หมดผิดครับ ผมอยากทำมีคนตอบเลยเฮ้ยผมดาบเพชร ดาบมัน ไม่ใช่แนวผมอะผมเป็นที่ไม่ใช่ฮิโรโตะแล้วดิผมเป็น นิราโกะนะครับ ผมอยากทำบางคนบอกนี่ pickaxe เพชร บางคนบอก มีทองอย่าไปทำ pickaxe ทองหรือดาบทองอะไรพวกนี้เลยฮะเดี๋ยวผมจะดม fuck you
ตกกระจายเต็มพื้นแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2คนนะคะคือนางฟาติมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เชยเจ้าของร้านข้อเท้าซ้ายหักและมีลูกค้าที่มานั่งรับประทานอาหาร
ผม ซื้อดีไหมเอ้ยไม่ใช่ซื้อครับผิด ครับดีไหมเนี่ย ทำ pickaxe ไว้เยอะเลยอ๋อ pickaxe ตู อะ โอ้โหรถพวบรถหวบรถพวบโอ้ย รถพ่วง ทำเสื้อเอ้ยมืดแล้วเหรอนอนแป๊บเฮ้ยนอน ใช้ดาบนอนอี ถามว่ามีคนอยากเห็นหน้าผม หน้าผมมีสิวจบ ผมบอกให้แล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปถามเฮ้ยเดี๋ยวอะไร โอ้โหเห็นซอมบี้เป็นโปเกมอนเลยชาเบนเดอร์เห็นเป็นงั้นเลยอ่ะไอ้ซอมบี้ฉันเห็นนายเป็นชาเบนเดอร์นะจริงดิครับผมขอ fuck you เลย ตอนนี้ไง จะฉันให้กับไอ้ตัวนี้ fuck you fuck you ถามว่าตัวในนี้ผมชื่ออะไร นี่ อ่านซะเต็มๆนะครับนี่โลโก้
ประมาณ 150,000 บาท
ใครอยาก
บริษัทประกันเองก็ยังไม่ให้การจ่ายเงินเลยค่ะ
ใครอยากเลยฟะ ใครอยากเป็นเพื่อนกับในเฟซผมก็
ก็มาโดนซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะส่วนที่จังหวัดชัยภูมินะคะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนรถยนต์และเสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์
แอดมาได้เลยครับเฟซผมชื่อ NATTAKIT
ก่อนพุ่งเข้าไปในร้านทำเบาะบนถนนบูรพาอำเภอเมืองค่ะ
บางคนฟังมาทางฟันหนึ่งดีๆนะครับอุ้ย
คนขับรถกระบะโตโยต้าสีบอลทอง
หล่น ทางเว ทำ
หมายเลขทะเบียนดชดาททหาร 4441 กรุงเทพก็คือดาบตำรวจพงศักดิ์กบกลางนะคะ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าคนขับรถกระบะชนท้ายรถยนต์สีขาวก่อนแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านสิริลักษณ์ทำเบาะจากนั้นก็พุ่งเข้าไปในร้านจนข้าวของกระจัดกระจายเสียหายค่ะจากการสอบสวนทราบค่ะว่าดาบตำรวจพงศักดิ์นั้นมีโรคประจำตัวก็คือโรควูบค่ะ
NATTAKIT แล้วก็ อะไรวะจำไม่ได้ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ใส่ไปว่าตัว C แล้วก็อะไรสักอย่างครับผม จำไม่ได้ละ ใช้ลายพาณิชย์แต่ภาษาอังกฤษอะ
ต้องรับประทานยาเป็นประจำจึงนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล
เฮ้ย พี่แกะ
นางสาวลำดวนบุญกระจายเจ้าของร้านสิริลักษณ์ทำเบาะนะคะ
แกะสลัก เฮ้ยขนไก่เอ้ย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่าขณะที่เกิดเหตุกำลังทำเบาะรถให้กับลูกค้าอยู่หน้าร้าน
กระดูก คิดว่าขนไก่ หนังไก่ใครเนี่ย
พอได้ยินเสียงรถชนก็หันไปดูนะคะ เห็นรถกระบะวิ่งตรงเข้ามาในร้านแล้วค่ะตนรีบวิ่งเข้าไปดูลูก3คนที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่
เฮ้ยผมว่ายน้ำแบบ swimming swimming
และฉุดกระชากกันอยู่ในบ้านด้วยก็ดีที่เห็นลูก3 คนนั้นปลอดภัยดี
swimming swimming นิ่งนิ่ง swimming